หลอดไฟเดิมขั้ว เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับเห็นไหมนี่ครับใส่เข้าไปเลย เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะถามว่าใส่ เก้าศูนย์ศูนย์หก ได้ไหมได้แต่ต้องโมขั้วหน่อยมันต้องตัดนิดนึงเรามีตรงรุ่นเราใส่ตรงรุ่นดีกว่าเพราะว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเราไปตัดนะมันเคลมไม่ได้นะครับเปิดไฟครับ มา ข้างซ้ายไฟเปลี่ยนแล้วข้างขวาไฟเดิมแยงตาไหมไม่แยงแน่นอนครับอันนี้ข้างซ้ายยังไฟเดิมอยู่ ข้างขวาไฟเปลี่ยนแล้วอันนี้ไฟหรี่นะครับไม่ใช่ไฟหน้า <laughs> เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่นะไฟหรี่ นะอันนี้ไฟหรี่เดิมนะครับนี่ อ่ะอ่ะ อุ้ยแต่ไฟถนนสวยนะ ผมว่าชอบสีไฟแบบนี้จริงๆเลย เห็นไหมครับสว่างไหม เป็นไง โตโยต้ายาริสหน้าหนวดนะครับนี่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 หน้าหนวดหน้าหนวดเห็นไหมอันนี้เขาเรียกหน้าหนวดเพราะมันมีทางนี้อยู่ ไฟหน้าตอนนี้มันขาดข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนข้างนี้ให้ดูก่อนเพราะข้างนี้มันขาดไอ้ข้างนู้นนะยังติดอยู่แล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูไฟหน้า Dancer นะครับ s สิบสอง นะตัวนี้เอ่อร้อยสามสิบ หกสิบห้าวัตต์ครับหลอดละหกสิบห้าวัตต์รวมกันหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ เหมือนเดิมครับ หมุน หมุนคลิปเก่ามีนะมีรายละเอียดละเอียดอยู่ อันนี้เราทำให้ดูอย่างนี้นะหมุนเสร็จแล้วก็ดึงดึงขั้ว ดึงขั้วลงนะเอาหลอดออก ปั๊บนี่ หลอดไฟเดิมขั้ว เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเราเอาหลอดไฟ LED เราใส่เข้าไปนะครับนี่ครับใส่เข้าไปเลย เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะไม่ใช่ เก้าศูนย์ศูนย์หก และไม่ใช่ เอช สิบเอ็ด นะครับ ถามว่าใส่ เก้าศูนย์ศูนย์หก ได้ไหมได้แต่ต้องโมขั้วหน่อย มันต้องมันต้องมันต้องตัดนิดนึงต้องตัดหัวนิดนึงแต่ว่าเรามีตรงรุ่นเราใส่ตรงรุ่นดีกว่าเพราะว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเราไปตัดนะมันเคลมไม่ได้นะครับถ้ามันมีรอยตัดรอยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมใส่เรียบร้อยนะแต่ยังไม่ปิดฝาเดี๋ยวเราจะลองไฟให้ดูกันก่อนนะครับเอานะ เปิดไฟครับ มา ข้างซ้ายไฟเปลี่ยนแล้วข้างขวาไฟเดิม นะครับเห็นในเห็นสะท้อนมาเห็นเลยเห็นไหมเหลืองกับขาวเนี่ยครับอ่ะเราดูจากทางนี้ เห็นไหม แยงตาไหมไม่แยงแน่นอนครับอันนี้ บอกเลยว่าไม่แยง ข้างซ้ายยังไฟเดิมอยู่ ข้างขวาไฟเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟหรี่ด้วย จะได้เปลี่ยนไฟหรี่เดี๋ยวจะให้พี่ก็ดู อันนี้มันยังเป็นสีเหลืองอยู่ดูข้างนี้ดีกว่านะมองไม่เห็นอันนี้เป็นสีเหลืองอยู่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหลอดสีขาวใส่ให้พี่เขา ผมเปลี่ยนไฟหรี่แล้วนะข้างนี้ใส่ไฟหรี่แล้ว I am นะครับอันนี้ข้างข้างนี้ไฟหรี่ธรรมดานะผมเปิดไฟนะ อันนี้ไฟหรี่นะครับไม่ใช่ไฟหน้า <laughs> เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่นะไฟหรี่ นะอันนี้ไฟหรี่เดิมนะครับนี่ อ่ะอ่ะเปิดทั้งคู่ เนี่ยต้องมองต้องมองดูสะท้อนกระจก เห็นไหมครับมองมองดูสะท้อนกระจกมันจะเห็นอยู่เห็นเป็นสองอันอยู่เห็นไหม นะ นี่รวมกันเป็น นี่ เรียบร้อยครับนะใส่ทั้งคู่แล้ว นะโอเคไหมเดี๋ยวตอนพี่เขาถอยรถลงเดี๋ยวผมจะไปยืนแอบถ่ายถ่ายตอนที่พี่เขา เอาหน้าไปทางนี้นะ อ่าโอเคเนาะผมว่าตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะ มีนะครับมีขายนะ s สิบสอง นี่ตัวนี้ s สิบสอง คนละตัวกับที่ผมใส่นะผมใส่ s สิบหก นะแรงกว่านี้อีก โอเค อ่ะอันนี้ป้ายยาพี่เขาก่อน ข้างบนมันเป็นขาวเห็นไหมครับข้างล่างมันยังเหลืองอยู่ไฟตัดหมอกเราก็ใส่ได้นะครับก็มันจะแจ้งผมมาเลยว่าใส่ไฟตัดหมอกนะเดี๋ยวผมจัดขั้วไปให้คือราคามันเท่ากันหมดเลยครับ นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไฟตัดหมอกถูกกว่าไม่ใช่นะคือขั้วไฟมันเหมือนกัน นะครับข้างล่างนี้น่าจะเป็น เอช สิบเอ็ด นะข้างบนเป็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาออกแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวเราจะยืนจากข้างหลังรถเนี่ยเห็นไหม เราก็จะเห็นเลยว่ามันสว่างแค่ไหนแต่พี่ก็ถอยลง หักหมดเลยครับหักหมดเลยครับหักหมดเลย อุ้ยแต่ไฟถนนสวยนะ ผมว่าชอบสีไฟแบบนี้จริงๆเลย เห็นไหมเนี่ยไฟขึ้นไปนู่นเลยเห็นไหม เห็นไหมครับสว่างไหม เป็นไง